ใหม่ Samsung Galaxy S25 FE สามารถผ่อนได้นานสูงสุด 24 เดือน เพียงเดือนละ 923 บาทเท่านั้น สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวผ่อนผ่าน Samsung Finance Plus ได้
มาพร้อม AI Generative Edit ช่วยลบสิ่งของที่เราไม่ต้องการได้โดยไม่ต้องผ่านแอป และมี Audio Eraser เลือกปรับเสียงวิดีโอได้ ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถ ตัดเสียงเพลงรอบข้าง ตัดเสียงฝูงชน เสียงคนพูด กล้องสวย skin tone เป๊ะ หนาวนี้ต้องมี S25 FE โปรล็อกดาวน์ ดาวน์เริ่มต้น 0 บาท สูงสุดไม่เกิน 2,300 บาท
พิเศษสำหรับนักเรียนนักศึกษาได้รับส่วนลดทันทีอีก 5% และสำหรับลูกค้าที่ซื้อ S25 FE วันนี้ รับฟรีอะแดปเตอร์ 25 วัตต์ มูลค่า 690 บาท และยังได้รับสิทธิ์แลกซื้อหูฟังนาฬิกาลดสูงสุด 35% นอกจากนี้ยังสามารถเพิ่มความอุ่นใจและสบายใจจากอุบัติเหตุด้วย Samsung Care Plus
มีบริการถ่ายโอนข้อมูลฟรีโดยไม่คิดค่าบริการ